เมื่อเมืองนี้ไม่ได้มีฮีโร่เพียงแค่คนเดียว เชิญพบฮีโร่คนใหม่เช็ดแมน สติกเกอร์ลายผู้รักความสะอาดเออาก็เช็ดเออาก็เช็ดจนสะอาดปาดน้ำตา สามารถเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆ เพียงคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง อย่าลืมสะสมให้ครบทั้งคอลเลกชันนะครับ เช็ดเด้ณ นิวแอตติแลนด์ พวกเมดูซ่าที่กลับจากสนามรบได้ตรงเข้ามาถามยูลิซิสว่าเมื่อสักครู่นี้มันเกิดอะไรขึ้น เหล่าอินฮิวแมนเริ่มรู้สึกว่าพลังของยูลิซิสนั้นพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ตัวยูลิซิสในตอนนั้นก็ยังคงตกอยู่ในภวังค์ แม้ว่าเมดูซ่าพยายามส่งเสียงเรียกให้เขาได้สติ แต่ในตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยครับว่าพลังของยูลิซิสที่พัฒนาขึ้นไปอีกระดับได้ส่งจิตใต้สำนึกของเขาไปยังอนาคต ทิวทัศน์แปลกตาของดินแดนรกร้างไร้ซึ่งเงาของมนุษย์ทำให้ยูลิซิสรู้ได้ทันทีว่านิมิตในครั้งนี้มันต่างไปจากเดิม เพราะอุณหภูมิความร้อน วัตถุรอบๆตัว เขาสัมผัสมันได้ราวกับเขาได้อยู่ที่นั่นจริงๆ แต่ในระหว่างที่ยูลิซิสกำลังสับสนอยู่นั้นฮักก็ปรากฏตัวขึ้นหมายจะจับยูลิซิสกินเป็นอาหาร แต่โชคดีที่ชายสูงอายุคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาช่วยไว้ได้ทันเวลา เกือบโดนเขมือบแล้วไหมล่ะไอ้หนู แต่ต้องขอชมนะว่าทำได้ดีมากที่ดึงความสนใจของมันได้นานพอที่ฉันจะจัดการมันได้ โอลแมนโลแกนคือคนที่มาช่วยชีวิตยูลิซิสเอาไว้ ซึ่งยูลิซิสก็พยายามสอบถามข้อมูลของที่นี่ว่ามันคือที่ไหนและเป็นปีอะไร แล้วนายคิดว่าปีอะไรล่ะ ไม่รู้สิ ผมจะรู้ได้ยังไงล่ะ นายเป็นใคร ผมชื่อยูลิซิสครับ ฉันไม่สนว่าใครจะเรียกนายว่าอะไร ฉันถามว่านายเป็นใคร โอ้ผมเป็นอินฮิวแมนครับ นายพลาดรถเที่ยวสุดท้ายสินะ ว่าไงนะ อินฮิวแมนน่ะจากโลกนี้ไปตั้งแต่สมัยที่โลกยังดูเป็นโลกมากกว่าตอนนี้ ไปแล้ว แล้วไปไหน เกิดอะไรขึ้น อะไรที่ทำให้พวกอินฮิวแมนต้องไป มันเป็นเพราะโทนี่สตาร์กไงล่ะ เมื่อยูลิซิสได้ยินแบบนั้นเขาก็พยายามที่จะเค้นถามต่อว่าโทนี่สตาร์กทำอะไรกันแน่ แต่ในตอนนั้นดูเหมือนว่าจิตของเขากำลังจะถูกดึงกลับมาที่ยุคปัจจุบันแล้ว ทุกคนบนดาวเคราะห์เฮงซวยเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วว่าเขาผลักดันเธอมากเกินไป นี่คือประโยคสุดท้ายที่ยูลิซิสได้ยิน เธอไหน โทนี่สตาร์กไปผลักอะไรใคร ทำไมมีแต่คำถามที่ยังไม่ได้คำตอบเยอะแยะไปหมด ยูลิซิสพยายามที่จะประติดประต่อคำพูดของโลแกนเข้ากับเหตุการณ์ในปัจจุบันทำให้คิดได้ว่าผู้หญิงที่กำลังมีประเด็นกับโทนี่สตาร์กมีแค่คนเดียวนั่นก็คือกัปตัน Marvel ดังนั้นยูลิซิสจึงขอร้องให้เมดูซ่าช่วยห้ามกัปตัน Marvel ให้หยุดต่อสู้กับไอออนแมนเดี๋ยวนี้ อีกด้านหนึ่งสไปเดอร์แมนซึ่งปรากฏตัวที่อาคารรัฐสภาก็กำลังถูกตำรวจล้อมเข้าจับกุม ส่วนแครอลและมาเรียกำลังคิดกันอยู่ว่าจะจัดการกับสไปเดอร์แมนผู้มี Spider-Sense ยังไงดี เพราะจะ teleport เข้าที่คุมขังพี่แกก็คงจะรู้ล่วงหน้าอยู่ดี ไหนจะสื่อโทรทัศน์ที่พากันถ่ายทอดสดอีก ดีไม่ดีหากสไปเดอร์แมนฆ่ากัปตันอเมริกาออกทีวีขึ้นมาจริงๆ ภาพคงจะดูไม่จืดแน่ๆ และแล้วในที่สุดกัปตัน Marvel ก็ขอให้มาเรียฮิลช่วยสั่งให้ตำรวจถอนกำลังไปก่อน แล้วเธอจะจัดการกับสไปเดอร์แมนเอง พอเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับคำสั่งจากชิลพวกเขาก็พากันถอนกำลังออกไป และเมื่อพวกตำรวจกลับไปหมด กัปตันอเมริกาก็ปรากฏตัวขึ้นที่นั่นตามความต้องการของโทนี่สตาร์ค ทั้งสตีฟและไมล์มาที่อาคารรัฐสภาเพื่อจะพิสูจน์ว่าจะไม่มีการต่อสู้เหมือนที่ภาพนิมิตของยูลิซิสแสดงให้เห็น ถึงแม้ว่าสไปเดอร์แมนจะมั่นใจว่าสตีฟจะปลอดภัยก็จริง แต่ในใจลึกๆ เขากลับรู้สึกตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจนิดหน่อย ในระหว่างที่กัปตันอเมริกาและสไปเดอร์แมนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น กัปตัน Marvel ก็ปรากฏตัวขึ้น และพยายามเกลี้ยกล่อมให้สไปเดอร์แมนมากับเธอ แล้วเธอจะพาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ซึ่งเรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นเหมือนที่ผ่านมา ขณะที่แครอลจะยื่นมือไปสัมผัสสไปเดอร์แมน เธอก็พบว่าระหว่างพวกเขามีสนามพลังที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ และคนที่จะทำแบบนี้ได้มีแค่คนเดียวนั่นก็คือโทนี่สตาร์กจอมเจ้าเล่ห์ โทนี่สตาร์กเป็นลูกผู้ชายหน่อย ฉันให้โอกาสสุดท้ายกับเธอและเธอได้ใช้มันไปแล้ว โทนี่สตาร์กสวมชุดเกราะวอร์แมชชีนไซส์บิ๊กเบิ้มเข้าประจันบานกับแครอลแดนเวอร์ส เพราะในครั้งที่แล้ว โทนี่ได้ใช้ลำแสงพิเศษจัดการกับแครอลได้ผล คราวนี้ทั้งคู่เลยเฉือนคมกันนิดหนึ่งตรงที่แครอลรู้อยู่แล้วว่าโทนี่นั้นมีลำแสงพิเศษที่สามารถเล่นงานเธอได้ เธอจึงเตรียมตัวรับมือมาเป็นอย่างดี ส่วนโทนี่ก็เดาล่วงหน้าว่ากัปตัน Marvel จะต้องแก้ทางเขาแน่ๆ ก็เลยเอาชุดรบไซส์ใหญ่สายโจมตีกายภาพมาสู้แทน การต่อสู้ระหว่างกัปตัน Marvel และไอรอนแมนนั้นเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายงัดเอาทุกอย่างที่มีเข้ามาซัดใส่กันแบบไม่ยั้งมือ คุณถูกจับแล้ว แครอลพูดประโยคนี้เป็นรอบที่ล้าน เธอนี่ตลกดีนะ โทนี่ตอบ การรุกรับดำเนินไปอย่างสูสีจนกระทั่งกัปตัน Marvel เกิดเครื่องร้อนเต็มที่ เธอจึงรวมพลังไว้ที่หมัดแล้วซัดเข้าที่ชุดเกราะของโทนี่แบบสุดกำลังทำให้ชุดเกราะวอร์แมชชีนเสียหายอย่างหนักสตีฟโรเจอร์และสไปเดอร์แมนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็ตกใจกับภาพที่เกิดขึ้นจนตาค้าง หากปล่อยให้การต่อสู้นี้ดำเนินต่อไป มันต้องส่งผลร้ายกับใครคนใดคนหนึ่ง แถมความเสียหายจะลุกลามไปถึงประชาชนทั่วไปอีกด้วย ชิลยังคงตรึงกำลังของเหล่าฮีโร่เอาไว้เพราะไม่อยากให้ลงไประเบิดศึกกันที่อาคารรัฐสภา และมาเรียฮิลก็ขอให้เจ้าหน้าที่ติดต่ออินฮิวแมนเพื่อแจ้งว่าไอรอนแมนและกัปตัน Marvel กำลังซัดกันเพราะยูลิซิสเป็นต้นเหตุ แต่ยังไม่ทันที่จะส่งสัญญาณไปหาอินฮิวแมนเลยครับ เมดูซ่าก็ชิงติดต่อเข้ามาซะก่อนเพื่อขอร้องให้มาเรียฮิลหยุดยั้งการต่อสู้ระหว่างโทนี่และแครอลซะ อ้าว พอเจอแบบนี้มาเรียก็งงสิครับ ตอนแรกเธอกะจะตรึงกำลังเอาไว้สักหน่อย แต่พอเมดูซ่าขอมาแบบนี้ก็ไม่ต้องกักอะไรกันแล้ว การต่อสู้ระหว่างสองฮีโร่ยังคงดำเนินต่อไป ทั้งแครอลและโทนี่ยังเถียงกันอยู่แต่เรื่องเดิมๆ เดี๋ยวแครอลก็จะจับ โทนี่ก็จะไม่ให้จับ เรียกว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งทั้งคู่ บ้านเมืองจะพังยังไงก็ช่างมัน ส่วนไมล์ก็ยังถูกกักอยู่ใน barrier ของโทนี่ไม่สามารถออกมาได้ กัปตันอเมริกาจึงได้พยายามเข้าไปหยุดการต่อสู้ แต่โชคร้ายที่เขาถูกลูกหลงจากการต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อเห็นดังนั้นโทนี่จึงสั่งให้ฟรายเดย์ตรวจสอบสัญญาณชีพของสตีฟและพบว่าเขายังปลอดภัยดี กลับมาที่นิวแอตติแลนด์กันบ้างครับ ในตอนนี้ราชวงศ์อินฮิวแมนกำลังตัดสินใจไปหยุดการต่อสู้ของโทนี่และแครอลด้วยตัวเอง ติดอยู่อย่างเดียวก็คือยูลิซิสกลับไปอยู่ในภวังค์อีกแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเขาเห็นอะไร แต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ พวกอินฮิวแมนก็เลยตัดสินใจพาไปด้วยทั้งอย่างนี้เลยแล้วกัน โทนี่ ฉันจะยกโทษให้คุณ ยอมแพ้ซะ ปล่อยเด็กไปสิ หยุดนะ ในตอนนี้พวกฮีโร่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Inhuman Ultimates Alpha Flight รวมถึงฮีโร่เด็กๆที่แยกตัวออกไปต่างมุ่งหน้ามาที่อาคารรัฐสภาเพื่อหยุดการต่อสู้นี้ แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะช้าไปซะแล้วครับ ในตอนนี้โทนี่สตาร์กตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างสมบูรณ์แบบ กัปตัน Marvel พลิกมาซัดอยู่ฝ่ายเดียวชนิดไม่ยั้งมือ ชุดเกราะเริ่มเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆ โทนี่สตาร์กได้ออกคำสั่งให้ฟรายเดย์ทำอะไรบางอย่างก่อนที่การโจมตีสุดท้ายของกัปตัน Marvel จะมาถึง พลังที่แครอลซัดเข้าใส่โทนี่นั้นทำให้ชุดเกราะวอลแมชชีนแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ พวกฮีโร่ที่คิดจะเข้าไปหยุดการต่อสู้ต่างถูกแรงระเบิดพัดไปคนละทิศคนละทาง คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าแค่ถูกรัศมีของพลังยังกระเด็นสักขนาดนี้ กับโทนี่ที่โดนเข้าเต็มๆเนี่ยจะเจ็บหนักขนาดไหน ร่างของโทนี่สตาร์กร่วงลงสู่พื้นเบื้องล่างโดยมียูลิซิสยืนมองอยู่ ภาพอันเลือนรางของสไปเดอร์แมนที่มุ่งหน้าเข้ามาช่วยโทนี่คือภาพสุดท้ายที่ยูลิซิสเห็นก่อนที่พลังของเขาจะแสดงนิมิตขึ้นอีกครั้ง แสงสีขาวโอบล้อมเหล่าฮีโร่เอาไว้ ทุกคนที่นั่นเริ่มสับสนว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน และยูลิซิสกำลังแสดงอะไรให้ทุกคนได้เห็น อินฮิวแมนหนุ่มก้าวออกไปในแสงสว่างพร้อมตอบทุกคนว่าเขากำลังแสดงให้เห็นอนาคต ซึ่งภาพนิมิตที่ยูลิซิสได้แสดงให้เห็นนั้นเป็นการบ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต นี่คือภาพนิมิตแรกครับ การต่อสู้ของเหล่าอสูรกายไซส์ยักษ์ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ Monster Unleashed ซึ่งเป็น Big Event ที่จะเกิดขึ้นในปี 2017 และเราจะได้เห็นการต่อสู้ของ monster สุดคลาสสิกของ Marvel กันแบบจุใจ ภาพนิมิตที่ 2 นั้นมาจากอีเวนท์ที่กำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบัน นั่นก็คือ Inhuman vs X-Men ภาพที่เหล่า mutant บุกถล่มนิวแอตติแลนด์จะส่งผลต่ออนาคตอย่างไรเราต้องรอติดตามกันครับ ต่อมาคือภาพนิมิตที่ 3 ภาพของสไปเดอร์แมนเป็นผู้สังหารกัปตันอเมริกา แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้น แต่ในอนาคตภาพนิมิตนี้อาจจะเกี่ยวกับสตีฟโรเจอร์ในปัจจุบันที่กลายเป็นไฮดราไปแล้วก็เป็นได้ เพราะแฟนๆชาวต่างชาติได้คาดเดาเอาไว้ว่ากัปตันอเมริกาในฐานะไฮดราอาจจะยกพวกบุกโจมตีรัฐสภา แล้วสไปเดอร์แมนคือคนที่มายับยั้งเหตุการณ์ จะจริงหรือไม่จะใช่หรือมั่วก็ต้องรอดูกันต่อไป ภาพนิมิตที่ 4 คุณผู้ชมอาจจะแปลกตาไปสักหน่อยกับคิวเรเวนฮีโร่จาก Earth 619 ที่กำลังต่อสู้กับผู้รุกรานจากต่างดาวที่ดูคล้ายกับเรื่อง War of the World นิมิตที่ 5 หัวของหุ่นเซนติเนลที่ผุพังกำลังจับตามองซากศพผู้เสียชีวิตคาดว่าน่าจะมาจาก Day of Future Past อีเวนต์อมตะนิรันดร์กาลของเหล่า X-Men จะกลับมาอีกครั้งอย่างนั้นหรือ นิมิตที่ 6 Age of Ultron จากกลสังหารล้างพันฮีโร่ที่เคยสร้างหายนะจนวูล์ฟเวอรีนต้องย้อนเวลาไปแก้ไขอดีต การปรากฏในภาพนิมิตนั้น Marvel ต้องการจะบอกอะไรกับผู้อ่านกันแน่ และภาพสุดท้ายเป็นภาพของทอที่กลับมาครอบครองค้อนโยเนียกำลังต่อสู้กับโลกิที่ถือดาบเนโครซอสสงครามของสองพี่น้องจะทวีความรุนแรงขึ้นอีกระดับ และนับเป็นเรื่องดีที่เราจะรู้กันสักทีว่าโอดินสันกลับมาเป็นผู้ที่คู่ควรกับโยเนียได้ยังไง ในระหว่างที่ภาพนิมิตทั้งหมดดำเนินไปนั้นยูลิซิสได้ร้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันได้โปรดเถอะได้โปรดช่วยบอกทีทันใดนั้นก็มีเสียงตอบกลับมาว่า
ตอนนี้เจ้าเป็นหนึ่งในพวกเราแล้ว
Eternity หนึ่งใน Cosmic Being ได้ปรากฏตัวขึ้นโดยไม่มีใครคาดคิด
เจ้าได้แสดงทุกอย่างให้โลกประจักษ์แล้ว และตอนนี้เจ้าคือส่วนหนึ่งของจักรวาลอันยิ่งใหญ่ เจ้าจะได้สัมผัสกับสิ่งที่เหนือกว่าโลกใบนี้ หากเจ้าตัดสินใจจะไปกับเรา
เมื่อได้ยิน Eternity พูดเช่นนั้นน้ำตาของยูลิซิสก็พรั่งพรูออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม เขาหันมามองทุกคนด้วยความอาลัย แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายหลายอย่างที่อยากจะพูดหลายเรื่องที่อยากจะขอโทษยูลิซิสรู้สึกสบายใจที่เขาจะได้ไปเพราะถ้าไม่มีเขาอยู่การต่อสู้เช่นนี้คงจะไม่มีอีกแล้วทุกความรู้สึกของเด็กหนุ่มถูกกลั่นออกมาเป็นคำขอบคุณก่อนที่เขาจะหายวับไปเหลือทิ้งไว้เพียงเศษซากของการต่อสู้ที่ไม่มีความหมายอะไรเลย หลังจากการต่อสู้จบลง แครอลและบีสกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับอาการของโทนี่สตาร์ค บีสบอกว่าโทนี่ได้ทำอะไรบางอย่างกับตัวเองจนร่างกายของเขาวิวัฒนาการกลายเป็นอะไรบางอย่างที่เหนือกว่ามนุษย์ปกติไปแล้วขนาดบีสเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน คุณผู้ชมจำตอนที่โทนี่สั่งให้ฟรายเดย์ทำอะไรบางอย่างก่อนที่ชุดเกราะจะถูกโจมตีจนระเบิดได้ไหมครับน่าจะเป็นช่วงนั้นแหละครับที่ทำให้เกิดกระบวนการที่ว่าขึ้นแต่ไม่ว่าโทนี่จะกลายเป็นอะไรก็ตามการวิวัฒนาการมันก็ช่วย save ชีวิตของเขาเอาไว้ทำให้แครอลไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่ฆ่าโทนี่สตาร์ค เมื่อแครอลได้ยินดังนั้นเธอก็บอกว่าเธอไม่ใช่คนที่เริ่มก่อนแฮงค์แม็กคอยจึงได้บอกอะไรบางอย่างให้เธอได้ฟัง
ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้เริ่ม แต่รู้ไหมว่าโทนี่นะเขาไม่ได้สู้กับเธอ เพราะเขาเชื่อในตัวเธอ แคโรล เธอน่ะดันไปเปิดประตูที่แสนอันตรายเข้า และถ้ามองเข้าไปให้ลึกๆ ทั้งเขาและฉันก็รู้ว่าเธอน่ะน่าเชื่อถือแค่ไหน ตรวจสอบผู้คนล่วงรู้อนาคต เธอได้ช่วยชีวิตนับล้าน แต่สิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นนั่นแหละคือเรื่องที่เขากังวล เขารู้ว่าเธอใช้ประโยชน์จากพลังนั้นได้ แต่ในมุมกลับกัน ถ้ามันตกไปอยู่ในมือของคนไม่ดีล่ะ สตาร์กน่ะมองการไกลนะ เขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เขาไม่รีบหยุดเธอ แต่เขาคงไม่คิดหรอกว่าเธอจะเล่นเขาหนักขนาดนั้น ใช่ เธอน่ะไม่ใช่คนเริ่ม แต่เธอน่ะคือคนที่ทำให้มันจบไม่ผิดแน่
เมื่อบีสพูดจบเครื่องรักษาสภาพของโทนี่ก็ปิดลง วีรบุรุษเกราะเหล็กของเราจะลืมตาขึ้นมาโลดแล่นในจักรวาล Marvel อีกเมื่อไหร่เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบกับเราได้ ส่วนคลินต์บาร์ตันหรือฮอคอายก็มาพบกับแครอเพื่อจะบอกว่าเขาตั้งใจจะทำบางอย่างที่แครออาจจะทำไม่ได้และไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามขอให้เชื่อใจเขาเอาไว้ก็แล้วกันซึ่งไอ้เรื่องที่ฮอคอายพูดเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรผมก็ยังไม่รู้หรอกครับ หลังเรื่องทุกอย่างจบลง แคโรล แดนเวอร์สก็ถูกประธานาธิบดีเรียกตัวเข้าพบ และเธอได้รายงานเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ผู้นำประเทศได้รับทราบ ดังนั้นประธานาธิบดีจึงสอบถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันส่งผลกระทบอะไรกับสังคมฮีโร่บ้าง แคโรลจึงตอบว่า มันก็เกิดเรื่องราวต่างกันออกไป บางคนถูกความรู้สึกครอบงำ บางก็ค้นพบตัวเองและเริ่มต้นใหม่ บางก็ค้นพบคำตอบแล้วว่าเขาควรจะทำอะไร แต่ก็มีพวกที่รู้สึกตรงกันข้าม พวกเขาสูญเสียและไม่สามารถหาสิ่งใดมาทดแทนได้ บางคนนั้นเจ็บเกินจะเยียวยา และบางคนก็สงสัยในตัวฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าพวกเขารู้สึกยังไง แต่ฉันเลือกที่จะโฟกัสกับคนที่มุ่งมั่นจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และคอยเฝ้าดูสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เมื่อฟังแครอพูดจบ ประธานาธิบดีก็เข้าเรื่องที่เขาอยากจะพูดในทันที เรื่องที่เคยหยิบยื่นตำแหน่งประธานาธิบดีให้กับโรดี้นั้น ตอนนี้ข้อเสนอเดียวกันถูกหยิบยื่นให้กับแครอ ยอดนักรบหญิงมองผู้นำประเทศด้วยแววตามุ่งมั่นก่อนจะตอบว่า จริงๆแล้วฉันมีแนวคิดบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตอยู่ แล้วอีเวนต์นี้ก็จบลง หลังจาก Civil War II จบแล้วเราคงจะได้คำตอบว่าทำไมรีรีวิลเลียมส์จึงมาเป็นฮีโร่สวมเกราะแทนโทนี่สตาร์คที่หายตัวไป และเจนนิเฟอร์วอลเตอร์หรือชีฮักนั้นก็เกิดสิ่งผิดปกติขึ้นในตัวเธอ และดูเหมือนเธอจะกลายเป็นฮักคนใหม่ เรื่องราวหลังจากนี้จะส่งผลอะไรกับโลกของเหล่าฮีโร่บ้าง ภาพนิมิตของยูลิซิสจะก่อให้เกิดอีเวนต์แบบไหน ปริศนามากมายที่ถูกทิ้งไว้ให้คาใจหลังเรื่องทั้งหมดจบลง เราจะหาคำตอบไปพร้อมๆกันในอนาคตอย่างแน่นอน